สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากจะบอกว่าขึ้นมาทำ YouTube นี้เพื่อเชียร์ลุงป้า ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาเชียร์ศึกสงครามอื่นใด ขออยู่เมาะๆแมะๆนะคะ ความทุกข์ความสุขอยู่ในใจ ใครดีใครร้ายอยู่ในใจ ขอเก็บเอาไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปด้วยการเชียร์ลุงป้าค่ะ แล้วก็หันมามองดู เอ่อบ้านเมืองเรานะคะ ว่าจะมีนายกใหม่เป็นใคร จะได้แบบเออจะมีอะไรดีขึ้นบ้างไหมในชีวิตในเศรษฐกิจในสังคมนะคะหุ้นดิฉันร่วงในตลาดหลักทรัพย์ร่วงจนจะหมดดาร์กแล้วนะคะ ก็เลยเออเครียดนิดหน่อย ไม่มีเวลาไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะ ขออยู่เหมาะๆแม่ๆนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็อย่าว่ากันนะคะ ถ้าไม่ได้ออกมาอยู่ข้างตรงนู้นอยู่ข้างตรงนี้ ขออยู่อย่างนี้นะคะ อย่ามาสะเงาะอย่ามาสะแงะอย่ามากระเสาะกระแสะกันเด้อ เออกับบ่ได้ว่าอีหยังอยากเฮ็ดหยังอยากผิดกับไผอยากเฮ็ดหยังก็แล้วแต่สุเจ้า อย่ามาเว้าให้กันพอสำนีละอันเข้าแล้วอดเอาจ้ากะเว้าให้ฟังสำนีละมื้อแลงก็สิไปขูดต้นหมอกต้นไม้ขอโชคขอลาภกับเทวดาพุ่นละเพื่อสิได้มาเยียวยาอันแก้จนในจักหน่อยเนาะบริวารต้องเลี้ยงเอ่อลูกน้องก็ต้องจ่ายแมวหมาอีกต่างหากงานทำก็บ่มีเงินเดือนก็บ่มีคือเพิ่นแค่นี้ล่ะเข้าใจตรงกันนะค่ะอย่าว่าให้กันจังซั่นจังซี่แค่นี้ลุงก็ปวดหัวป้าก็ปวดหัวแห้งแล้วค่ะเนาะสวัสดีมีสุขเด้อค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะ จุ๊บจุ๊บ